สวัสดีครับ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้หลังเกมลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ Cleveland Cavaliers นะครับ เมื่อวานเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เป็นเด็กอเมริกานะอยู่ที่นี่เป็นหลักแล้วก็ดูกระแสบ้านเมืองเขาเนี่ย คือมันก็จะมีคนติดเคเบิลเนี่ยสามารถดูถ่ายทอดสดได้ แต่ว่าถ้าเดินไปตามรอบเมืองเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหมือนประเทศไทยนะเนี่ยคือคือความต่างของต่างประเทศกับประเทศไทย ถ้ามันเป็นประเทศไทยเนี่ยอยากจะดูอะไรอะสมมุติ อยู่ย่านเมืองทองเมืองทองเตะอย่างเงี้ยก็จะต้องมีเมืองทองให้ดูหมด แต่ว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มีการถ่ายทอดสดขนาดนั้น เมื่อวานเนี่ยไม่ได้ซื้อตั๋วก็เลยเดินไปตามร้านอาหารเนี่ยก็ไม่มียกเว้นว่าจะไปเข้าคลับเท่านั้นถึงมี แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันที่เขาโฟกัสบาสมหาลัยเป็นหลัก กระแส NBA ก็ไม่บูมเท่าไหร่ Lakers เนี่ยเมื่อวานยิ่งแข่งเที่ยงครึ่งด้วยเนี่ยก็เลยไม่ได้รับความสนใจมากเท่ามหาลัยนะ แต่ว่า Lakers เนี่ยก่อนเกมเนี่ยก็จะมี สอง เรื่องคือเลบอนกับ เอ ดี เนี่ยเป็น questionable ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ลงทั้งคู่ เปิดเกมมา Lakers ขึ้นนำได้แป๊บหนึ่ง แล้วก็โดน Darius Garland กับจาเรตอาเลนถลุงวงในเล่นวงนอก พาคลีฟแลนด์กลับมานำและท้าย quarter หนึ่งเนี่ยได้ ดีอาเจโลลาเซลมือติดไฟยิง สาม แต้มเป็นกระบุง พา Lakers กลับมานำใน quarter แรก สามสิบหก ต่อ สามสิบสาม เปิด quarter สองมา Lakers ยังเล่นดีอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นทอเรียนสปินโอ้โห ชุด สอง เล่นดีมาก เปิด quarter สองมาเนี่ย Lakers นำห่างเป็น สิบ คะแนนละ ตอนนั้นเนี่ยเราชื้นใจและคิดว่าโอ้ งานง่าย วันนี้ สาม แต้มมา top form เนอะแล้วก็ยังรักษาฟอร์มนำได้อย่างต่อเนื่อง จบ quarter ที่ สอง Lakers นำหกสิบห้า ต่อ ห้าสิบหก ตรงนั้นเนี่ย เรานึกไม่ออกเลยว่า Cleveland Cavaliers จะกลับมายังไง คิดว่ายังไง Lakers ก็กินนิ่มแน่นอน เข้าสู่ quarter ที่ สาม อยู่ดีๆก็ช็อตไปดื้อๆ โดนคลีฟแลนด์ run เจ็ด แต้มบ้าง แปด แต้มบ้าง จากนำอยู่ แปดเก้า คะแนนกลับมาโดนตีเสมอ แล้วก็มีช่วงที่การแลนด์ยิงจนพลิกกลับมานำแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยในช่วงท้าย quarter ที่ สาม เลบอนก็มีสมาธิลงมา control เกมบัญชาเกม กลับมาพา Lakers นำอีกครั้ง เก้าสิบ ต่อ เจ็ดสิบแปด และเข้าสู่ quarter ที่ สี่ Lakers run แบบม้วนเดียวจบเลย ไม่ว่าจะเป็นเดวิด dlo เลบอน ผู้เล่นสำรอง ทอเรียนสปินก็เล่นได้ดีมาก จบเกม Lakers ชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ เก้าสิบเจ็ด นะครับ สถิติเด่นๆ ที่ทำให้เกมนี้มันขาดเนี่ย นั่นคือการ turnover ของ Cleveland Cavaliers Cleveland Cavaliers turnover สิบแปด ครั้ง Lakers turnover สิบเจ็ด ครั้ง แต่ว่ารายละเอียดของ Turnover เนี่ยคลีฟแลนด์จะเป็นการส่งเสียส่งพลาดและ Lakers ตัดบอลสวนกลับได้ แต่ Lakers เนี่ย turnover สิบเจ็ด ครั้งเนี่ย ส่วนครึ่งหนึ่งเลยอ่ะเป็น turnover แบบ traveling เหยียบเส้น offensive foul อะไรแบบนี้เลยทำให้แต้มที่เสียเนี่ย Cleveland Cavaliers เสียแต้มจาก turnover ยี่สิบหก คะแนน Lakers สิบแปด คะแนน มันเป็นจุดต่างกันตรงนี้ และ Lakers เนี่ยก็เปลี่ยนแต้มจาก turnover เป็นเกม fast break เนี่ยและรวมถึงภาพรวม fast break ทั้งหมดเนี่ย Lakers กดไป สามสิบสอง คะแนน จุดนี้คือจุดต่างของเกมนะครับ ซึ่งโค้ช Cleveland Cavaliers เนี่ยก็ออกยอมมายอมรับว่า พวกเขาเนี่ย turnover มากเกินไปทำให้เกมนี้มันติดติดขัดขัดไปไม่ถึงจุดหมายนะครับ แล้วก็สถิติอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ Lakers ยิง สาม แต้มสูงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ Lakers ยิง สาม แต้มแม่นมาก ๆ แล้วก็แต้ม second chance Cleveland Cavaliers ได้ไป สิบเอ็ด คะแนน Lakers ได้ไป แปด คะแนนนะครับ เดี๋ยวมาดูประเด็นเด่นหลังเกมดีกว่าว่า ห้า ประเด็นเนี่ยผมเห็นอะไรบ้าง ประเด็นแรกนะครับ Man of the Match เนี่ยผมเลือกเลือกยากนิดนึงเลบอนก็ดี มันมีช่วงเวลาที่เลบอน run กลับมา เอ ดี สม่ำเสมอมากทั้งเกม ขาดเขาแทบขาดใจเกมรับ เอ ดี แบกมากๆ เกมรุกก็ทำได้มาตรฐานแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยเอาเอาส่วนตัวล้วนๆเลยนะ มันไม่ได้ว่าใครเล่นดีที่สุดหรอกเอาเป็นส่วนตัวเนี่ยผมให้ dlo ฤาษีมือติดไฟ ผมรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยผมผมชอบดู dlo ตอนยิง สาม คะแนนมากๆ มันมันมาก dlo เนี่ยเมื่อวานกดไปทั้งหมด ยี่สิบแปด คะแนน มี ห้า rebound สอง assist สาม แต้มยิงไป หก ลูก field goal หกสิบเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวม หกสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เขาเขามั่นใจมากเขาแบบเขาโคตรมั่นใจ ถ้าแบบบอลเข้ามือแล้วมันเป็นจังหวะของเขาเนี่ยเขาพร้อมยิงแบบไม่สนหน้าอินหน้าพรหมนะครับ ซึ่งสถิติเนี่ยมันมี turnover สูงถึง หก ครั้งจริงๆเนี่ยเขาไม่ควรเป็น Man of the Match หรอกแต่ว่า คือคือความมั่นใจของเขาเนี่ยมันคนแบบนี้คือสิ่งที่ Lakers อยากได้แหละ คนที่พร้อมจะ พร้อมจะก้าวขึ้นมาแย่งซีนเลบอนแย่งซีน เอ ดี พร้อมจะก้าวมาเป็นมือสามของทีม ผมว่า ถ้าใครดูเมื่อวานเนี่ยในครึ่งแรกอ่ะจะแบบ จะ love dlo มาก ยิงแต่ละลูกนี้มันๆทั้งนั้น แล้วยิงแบบยิงแบบเอาตายอ่ะ คือถ้ามันเป็นเหมือนหนังแอคชั่นน่ะคือเขายิงแบบยิงคลีฟแลนด์ร่วงมาแล้วนะ มันเหมือนจะดิ้นดิ้นสิ้นลมแล้วนะ แล้วนี่เอาปืนไปยิงอัดอีกปัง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 อะไรอย่างเงี้ยมาแบบ มันมันมากอ่ะเออแล้วเรารู้สึกว่าเราเราชอบการเล่นของ dlo แม้ว่า โอเค ประสิทธิภาพอะไรเงี้ยถ้าคนบอกว่าพี่มันเลบอนดีกว่า เอ ดี ดีกว่า เข้าใจได้แต่ว่าผมผมอาจจะชอบบาสสไตล์แบบนี้แล้วผมรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเขาเล่นได้ได้อรรถรสอ่ะก็เลยเลือกเขาเป็น Man of the Match ละกัน ประเด็นที่สองเนี่ย ตอนแรกเนี่ย นั่งดูเกม เราคิดว่าประเด็นที่สองผมว่า Lakers เมื่อวานป้องกันได้ดี ตอนแรกคิดว่าป้องกันได้ดี แล้วก็การที่เมื่อวานสังเกตอย่างหนึ่งนะ คนที่โดดเด่นของ Cleveland Cavaliers เนี่ยมันไม่ได้เป็นโดโนแวนมิเชลเหมือนที่เราคิดกันนะครับ คือในใจผมเนี่ยคิดว่าโดโนแวนมิเชลเนี่ยคือมือหนึ่งของทีม แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยคนที่เล่นเยอะๆเนี่ยคนที่ได้ช็อตไปยิงเยอะๆ เป็น Dariusgarland Dariusgarland ยิงไปทั้งหมด ยี่สิบห้า ครั้ง โดโนแวนมิเชลเจอ Austin Reaves จับ เราจับได้ดีมาก เรามี Austin Reaves ไปจับ มี Gabevincent ไปจับ โดโนแวนมิเชลเมื่อวานได้ไปแค่ สิบ คะแนน แล้วก็ยิง สิบสาม ลง สี่ field goal สามสิบเปอร์เซ็นต์ผมมองว่าโดโนแวนมิเชลเนี่ยเป็นเป็นมือหนึ่งของทีมนะ ในความรู้สึกของผมอะแต่พอหายไปจากเกม โดนตัดไปจากเกมแบบนี้ ศักยภาพของ Cleveland Cavaliers ก็ลดลง ซึ่งตรงที่เขาเอาเกฟไปจับอะแล้วเราเห็นเกฟสไลด์ขาเกฟมีความฟิตพอจะป้องกันได้เนี่ย อันนี้ใจชื้นเพราะว่าเป็นผู้เล่นที่ Lakers ไม่ค่อยจะมี ตรงนี้เป็นหนึ่งในหมากต้องชม Lakers ก่อนว่าวางหมากมาได้ดี ไม่ว่าจะเป็น Austin Reaves ไล่ตามมาตลอด สลับตัว สอง มาเอาเกฟมาจับ ตรงนี้ก็ชอบมากๆ แต่ว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ย เมื่อมาดูสถิติจริงๆ เอ๊ะทำไมมือหนึ่งอย่างโดโนแวนมิเชลเนี่ยยิง สิบสาม ครั้ง Dariusgarland ยิง ยี่สิบห้า ครั้ง ห่างกันเท่าหนึ่งเลยนะคุณ ตรงนี้มันเลยเกิดคำถามว่า ทีมนี้มันยังเป็นทีมของโดโนแวนมิเชลอยู่หรือเปล่า มันเกิดอะไรขึ้น คนที่เป็นแฟนคลีฟแลนด์ที่ตามดูตลอด ผมเข้าใจว่าโดโนแวนแบกมาตลอดนะ แต่พอเห็นเป็นเกมนี้มันมันแทบจะไม่มีบทบาทเลย หรือว่าอนาคตโดโนแวนจะไม่อยู่ที่นี่แล้วไหม หรือยังไง อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นที่เอาไปคุยต่อได้ของแฟน Cleveland Cavaliers นะ แต่ว่าถ้าจะพูดถึงเกมเมื่อวาน Lakers หยุดโดโนแวนมิเชลได้ดีมากๆ อันนี้ผมผมชอบมากนะครับ ประเด็นที่สามเนี่ยก็วกมานอกจาก Man of the Match เนี่ยเมื่อวานเนี่ย anthonydavis ดีมากนะครับ ผมนั่งดูทีวีของที่เนี่ยเขาวิเคราะห์ก่อนเกมเนี่ยเขาชื่นชมเกมรับของ anthonydavis ฤดูกาลนี้ เมื่อเอาค่าบล็อกกับค่า steal บวกกัน anthonydavis เป็นคนที่เล่นเกมรับดีอันดับที่ สอง ของลีก เมื่ออันดับสถิติของ steal กับบล็อกเนอะซึ่งก่อนเกมเนี่ยเขาก็จะมีเอาไปสัมภาษณ์ ruihachimura ไปสัมภาษณ์ Austin Reaves อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชื่นชมเดวิดมาก ๆ ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีการอ่านเกมที่ดี เขาคิดตลอดว่าเกมรับจะต้องทำยังไงจะช่วยยังไง แล้วก็เมื่อมีทั้งสองคนอยู่เนี่ยมีเดวิดอยู่ใต้แป้นเนี่ยมันอุ่นใจ แล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์ว่าเออ Lakers เนี่ยที่เล่นเกมรับได้ดีเนี่ยมันมีแจ็คสันเฮ คอยพักเอ่อคอยพักเดวิดแล้วพอเกมรับเนี่ยมันมี ruihachimura คอยสไลด์คอยชนให้มีเดวิดคอยโบกมันเลยเล่นง่ายขึ้นมันมีตัวช่วยเล่นเกมรับให้เดวิดมันเลยทำให้ระบบมันลื่นไหลซึ่งเดวิดเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเมื่อวานเนี่ยยืนอยู่ใต้แป้นน่ะ โคตรโหดเลยบล็อกไปหกครั้ง steal ไปสามครั้งดีมากๆเมื่อวานเนี่ยมียี่สิบคะแนนสิบสาม rebound rebound เกมรุกสี่ครั้ง field goal โดยรวมแล้วมายิงลูกสามแต้มลูกนั้นน่ะฝังเลยผมมองว่าเดวิด เป็นคนสำคัญของ Lakers จริงๆอาจจะสำคัญที่สุดในในความรู้สึกผมก็เป็นได้นะแล้วส่วนเลบอนเมื่อวานก็ ก็เกินเหตุอะเลบอนเนี่ยเลบอนเมื่อวานสามแต้มยิงไม่มายิงห้าลงหนึ่งแต่ field goal โดยรวมยิงไปสิบลูก field goal ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขามียี่สิบสี่คะแนนสิบสอง assist ห้า rebound หนึ่ง steal หนึ่งบล็อกเมื่อวานเนี่ยปัญหาอย่างเดียวของเลบอนเนี่ยคือ turnover เยอะไปหน่อย turnover ไปห้าครั้งแต่ว่าภาพรวมของเกมเนี่ยเมื่อทีมต้องการแต้มเมื่อทีมต้องการคนจ่ายคนจบ เลบอนรับจบได้ตลอดเมื่อวานเนี่ยคือช่วงช่วงท้ายเกมนะ quarter สาม quarter สี่เนี่ยต้องต้องให้ลุงเลยเมื่อวานลุง โหดมากยอดเยี่ยมมากๆในความรู้สึกผมนะแล้วประเด็นที่สี่ คือ รู้สึกสบายใจรู้สึกชื่นใจเมื่อวานตัวสำรองของ Lakers เล่นดีอย่างที่อยากได้แล้วทอร์เรนสปินเมื่อวานมีสิบแปดคะแนนดินวีดี้มีหกคะแนน Gabevincent ไม่มีคะแนนนะ ไม่มีคะแนนเลยยิงสองลูกไม่ลงเลยแต่เล่นเกมรับใส่โดโนแวนมิเชลแล้วบวกอยู่สิบห้า ชุดที่มันเล่นดีๆเนี่ยมันมีดินวีดี้ มีทอร์เรนสปิน มี Gabevincent มี austinreaves มีอีกคนนึงมันเป็นสี่ตัวเล็กและอีกคนนึงมันเป็น ไม่แจ็คสันเฮก็เดน่าจะเป็นเดวิด เดวิดเดวิดแน่นอนชุดเนี้ย เป็นชุดที่ Lakers แบบได้แต้มเยอะมากๆใน quarter ที่สามเป็นชุดแบบ run แต้มเลยก็ว่าได้ เมื่อวานเนี่ยเรารู้สึกว่าดินวีดี้เนี่ยยิ่งเล่นยิ่งเป็นตัวเองแล้วก็ ในช่วงแรกที่มามันยิงไม่ค่อยลงเมื่อวานเนี่ยดินวีดี้ยิงลงนะแล้วก็ ยิงสามแต้มไปสองลูก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยิ่งเล่นผมก็ชอบดินวีดี้อ่ะเออไม่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่าเขาขึ้นขึ้นลงลงนะแต่ผมว่าดินวีดี้เนี่ยมัน มันเชื่อมเกมดีมันรู้จุดตายว่ามันจะต้องเล่นยังไงแล้วมันมันเกมรับเนี่ยพอมีเกฟมีดินวีดี้เนี่ยเกมรับมันแน่นขึ้นแล้วพอเขายิงสามแต้มลงเนี่ยมันมันก็จบเลยว่ามันตอบโจทย์ทอร์เรนสปินเล่นตามจังหวะแล้วจบได้โอเคแจ็คสันเฮเล่นประมาณนี้แหละที่อยากได้เล่นเกมรับดุดันขยันวิ่งขึ้นวิ่งลง Gabevincent นี่ขนาดยังไม่สมบูรณ์นะยังยังไม่ได้มีบทบาทกับเกมรุกแต่เกมรับเห็นแล้วว่ามีประโยชน์ตรงเนี้ยสำรอง Lakers ที่แบบเป็นแบบจุดที่ผมอยากได้เลยอยากได้ประมาณเนี้ยอุ่นใจละภาพรวมของ Lakers นะครับเมื่อวานเนี่ยก็อย่างที่พูดไปอ่ะ dlo มียี่สิบแปดคะแนน เอ ดี ยี่สิบสอง เลบอนยี่สิบ สี่ แล้วก็ Rui Hachimura มี เจ็ด คะแนนติดลบ เจ็ด Austinreaves มี เจ็ด คะแนนติดลบ เจ็ด มี สาม turnover ก็แม่ เมื่อวาน Austin Reaves ก็ ก็เดอะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ แต่ว่ามันจะมีอยู่ชุดหนึ่งอ่ะ ชุดแถว quarter สาม quarter สี่เขาเป็นคนช่วย run มาก็ ประมาณนี้แหละ มันไม่น่าจะเปลี่ยนแล้วก็ให้ สาม ตัวเขาเด่นไป สอง ตัวนี้เป็นตัวสนับสนุนไปแล้วกัน ส่วนตัวสำรองเล่นได้ดีมากนะครับสำหรับลอสแอนเจลิส Lakers ฝั่ง Cleveland Cavaliers เนี่ย คนที่โดดเด่นในเกมเมื่อวานนะครับ ก็เป็น Darius Garland ยี่สิบหก คะแนน แต่ว่า field goal เนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้สูงมากขนาดนั้นนะ แล้วก็คาริสเลเวิร์ดก็เก็บแต้มเรื่อยๆ กดไป ยี่สิบเอ็ด คะแนน โดโนแวนมิเชลต่ำกว่ามาตรฐานมีแค่ สิบ คะแนนนะครับ แล้วก็จาเรตอาเลนกับอีวาโมบี้เนี่ยมัน มันไม่ impact เลยอะเมื่อวานโมบี้ก็ก็เป็นโมบี้คนเดิมอะโมบี้ที่หยุดเลบอนไม่ได้ไม่ได้แบบโดดเด่นขนาดนั้นอะไรเงี้ยผม ผมเคยเวลาดูรายชื่ออะผมตื่นเต้นกับอีวาโมบี้คู่จาเรตอาเลนนะ แต่พอเล่นกันจริงอ่ะมันมันไม่ได้สร้างความตื่นเต้นให้ผมเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าคลีฟแลนด์ทีมปีนี้ก็แทบจะไม่ต่างจากปีก่อนน่ะผมว่าอาจจะเป็นทีมที่ไปได้ไม่ไกลนะ ไม่ได้เป็นเซอร์ไพรส์อะไรขนาดนั้นน่ะใครเป็นแฟนคลีฟแลนด์ก็ลองคอมเมนต์มาแล้วกัน วันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวันที่ชื่นใจนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ ช่วงค่ำนะครับ ผมจะไปดู Lakers ครั้งแรกในชีวิตเจอกับทีมบวูฟนะครับ อยากดูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ